สวัสดีครับ นี่จะนำเสนอ Powerbox ครับ อันนี้เป็นของอ้ายที่เปิ้นฝากทำเอามาอัปเกรดใหม่ครับทำไปเมินละ พอดีของเดิมมันมี ชุดชาร์จโซลาร์เซลล์มีเฉพาะ ใช้อะแดปเตอร์แบบ ชาร์จครับ แต่ตอนนี้มาอัปเกรดเป็นใส่ชุดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ไอตัว charger ตัวนี้จะเป็น Powerbox ที่ใช้แบตเตอรี่20 แอมป์ครับ ของเดิมจะมามีไอตัว charger ตรงนี้ ใช้ชาร์จตรงจากอะแดปเตอร์ แต่พอดีตอนนี้ก็เลยแนะนำเพิ่นว่า มาอัปเกรดเป็น ใส่ตัว charger 1ตัวใส่แผงชาร์จโซลาร์เซลล์ทำ1อัน จากนั้นก็เอาตากแดดทิ้งไว้มันก็จะชาร์จลงไป หรือเราโดยไม่ต้องชาร์จแบต ผ่านไฟบ้าน ทำก็ระบบง่ายๆครับ บ้านๆนี่แบตเตอรี่20 แอมป์ แล้วก็ผ่านไอตัว solar charger ของ ไอตัวนี้ก็อยู่ประมาณ100 กว่าบาท ผ่าน สั่งซื้อใน Shopee Lazada ก็มีครับ นี่ก็ ของเดิมตรงนี้จะเป็น จุดจ่ายไฟ 12 โวลต์แต่ตอนนี้ผมเอามาแก้ โดยตัดตรงนี้ออก แล้วก็เอาเป็นจุดชาร์จของโซลาร์เซลล์ เข้าจากแผงมาตรงนี้ ส่วนอีกข้างหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ ก็เหมือนเดิม 12 โวลต์ ตรงนี้ ก็ จะมีเป็นสวิตช์อยู่3จุด ง่ายๆนี่สวิตช์ main เนาะเราเปิดปุ๊บ แบตก็จะโชว์ขึ้นมาว่ามีขนาดอย่างนี้ กี่โวลต์ ถ้าใช้งานด้านนี้ก็เปิด ปุ๊บก็จะมีไฟมาตรงนี้ชุดนี้เป็น ชุดจุดบุหรี่ 12 โวลต์ ในส่วนของตรงนี้จะเป็น ไอตัวชาร์จมือถือนะครับ ตรงนี้ คันนี้ก็เหมือนกัน เปิดปุ๊บ ไฟชาร์จ นี่ก็เบาจุดบุหรี่ 12 โวลต์ แต่ด้านนี้จะเป็น แรงใจ 12 โวลต์ออกไปเราสามารถใส่ดำแดงบวกลบตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็คือมาดัดแปลงเอาแผง ได้แผงเล็กๆครับขนาด 50 วัตต์เดี๋ยวดูขนาดแผงก่อน 50 วัตต์ ตรงนี้ครับ กระแสอยู่ประมาณ 2 แอมป์ปลาย 3 แอมป์ แผง 18 โวลต์ 50 วัตต์ นี่ก็สั่งจากใน Shopee Lazada เหมือนกัน นี่กำลังลอง test อยู่ว่ามันจะชาร์จเข้าไปกี่แอมป์ ง่ายๆ เดี๋ยวเราลองดูกระแสว่ามันเข้าไปตาใดตอนนี้ เดี๋ยวลองคลิปแอมจับดู ปึ๊บ นี่ครับ มือเดียว ตอนนี้กระแสเข้าไป2แอมป์ครับ ประมาณ2แอมป์โดยประมาณ เอียงแข็งหน่อย นะครับ ประมาณ2แอมป์ตัวนี้กระทั่งวันก็ ชั่วโมงละ2แอมป์5ชั่วโมงกับ10แอมป์ ชาร์จทิ้งไว้เลยวันต่อวัน สามารถจ่ายได้เลย แต่ถ้าเอาไปชาร์จ จากแผง เดิมทีผมชาร์จตรงจากนี้ แต่ตอนนี้ มาดัดแปลงตรงนี้ครับ เสียบข้างๆนี่เลยจุ๊บ นี่แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ตรงนี้ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านก็ชาร์จได้เหมือนกัน ชาร์จ2ระบบ นะบัตรใจเราก็ถอด นะครับง่ายๆใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับผม ขอบคุณครับ